ค่ะคลิปนี้นะคะเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการสอนหรือว่าวิธีการสอนนะคะก็คือเทคนิคการสอนข้อที่ สี่สิบห้า นะคะก็คือการสอนให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ก็คือสอนเพื่อพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ที่มีมากมายหลายวิธีนะคะแล้วแต่สาขาวิชาแต่โดยทั่วไปแล้วเราจะนิยมสอนตามแนวคิดของวิลเลียมนะคะก็คือซึ่งส่งเสริมพฤติกรรมความคิดสร้างสรรค์ด้านความรู้เจตคติในห้องเรียนสอนให้ผู้เรียนรู้จักคิดแล้วก็แสดงความรู้สึกหรือว่าแสดงออกเชิงความคิดสร้างสรรค์นะคะมีกลวิธีสอนนะคะสิบแปดลักษณะค่ะ
ลักษณะที่หนึ่ง การสอนให้แสดงความคิดเห็น หมายถึงการสอนให้ผู้เรียนอยากแสดงความคิดเห็น ตัวอย่างเช่น ความจริงที่ยากจะเชื่อหรืออธิบายได้ เช่น โรคกระเพาะเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย สอง การพิจารณาคุณลักษณะ หมายถึงการสอนให้ผู้เรียนคิดพิจารณาคุณลักษณะต่างๆของคน สัตว์ สิ่งของ และให้แสดงความคิดเห็น ตัวอย่างเช่น การพิจารณาหาส่วนใดส่วนหนึ่งที่เห็นว่าแปลกไป เช่น คุณลักษณะของน้ำ สาม การเปรียบเทียบ หมายถึงการเปรียบเทียบสิ่งของสถานการณ์ โดยให้ผู้เรียนแสดงความคิดเห็นออกมา ตัวอย่างเช่น พืชและสัตว์ต่างก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน ให้บอกความแตกต่าง สี่ การพิจารณาความไม่สมบูรณ์ หมายถึงการสอนให้ผู้เรียนแสดงความคิดเห็นของสิ่งที่ไม่สมบูรณ์ ตัวอย่างเช่น ขณะนี้อากาศร้อนมาก คุณเคยอยู่ในห้องแอร์เย็นสบาย แต่ตอนนี้ไฟฟ้าดับ จะหาวิธีอย่างไรมาช่วยในการคลายร้อนให้กับตัวเอง แสดงความคิดเห็นมาเป็นข้อๆ ห้า การใช้คำถามยั่วยุ หมายถึงการสอนโดยผู้สอนให้คำถามยั่วยุ เร้าความรู้สึก หรือกระตุ้นให้ตอบ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีเงินหนึ่งล้านบาท คุณจะทำอย่างไรเพื่อให้ฐานะความเป็นอยู่ของคุณมั่นคงตลอดไป หก การสอนให้คิดเปลี่ยนแปลง หมายถึงการสอนให้เกิดความคิดดัดแปลง ปรับปรุงสิ่งต่างๆ ให้อยู่ในรูปอื่นๆ ที่คิดว่าสร้างสรรค์ ตัวอย่างเช่น การใช้กะลามะพร้าวมาทำเป็นภาชนะเครื่องใช้ในบ้าน เจ็ด การเปลี่ยนแปลงความเชื่อ หมายถึงการฝึกให้ผู้เรียนมีความยืดหยุ่นยอมรับการเปลี่ยนแปลง แปด การดัดแปลงสิ่งใหม่จากสิ่งเดิม หมายถึงการฝึกให้ผู้เรียนรู้จักสร้างสิ่งใหม่จากโครงสร้างเดิม ตัวอย่างเช่น การใช้แตงกวาแทนมะละกอในการทำส้มตำ เก้า ทักษะค้นคว้าหาข้อมูล หมายถึงการฝึกให้ผู้เรียนรู้จักการหาข้อมูลหรือคำตอบด้วยตนเอง เพื่อตอบคำถามที่สนใจ ตัวอย่างเช่น เหล็กจมน้ำ แต่ทำไมเรือเหล็กจึงลอยน้ำได้ ให้อธิบาย สิบ การค้นคว้าคำตอบจากคำถามที่ไม่ชัดเจน หมายถึงการฝึกให้ผู้เรียนพยายามค้นหาคำตอบจากคำถามที่กำกวม ไม่ชัดเจน ตัวอย่างเช่น ผีมีในโลกหรือไม่ ให้อภิปราย สิบเอ็ด การแสดงออกจากการยั้งรู้ หมายถึงการฝึกให้ผู้เรียนรู้จักแสดงความรู้สึกที่เกิดจากสิ่งที่มาเร้าอวัยวะสัมผัส ตัวอย่างเช่น คุณเห็นคนนอนตายกลางถนน จากอุบัติเหตุรถชน ให้คุณแสดงความรู้สึกโดยอภิปราย สิบสอง การพัฒนาปรับตัว หมายถึงการฝึกให้ผู้เรียนรู้จักพิจารณาศึกษาจากความพลาดพลั้งล้มเหลว และใช้เป็นบทเรียนสู่ความสำเร็จ ตัวอย่าง ประเทศไทยเสียกรุงให้แก่พม่าครั้งแรกเพราะสาเหตุใดจงสรุป สิบสาม ลักษณะบุคคลสำคัญและกระบวนการคิดสร้างสรรค์ หมายถึงการศึกษาประวัติบุคคลสำคัญ ทั้งในแง่ลักษณะพฤติกรรม และกระบวนการคิดตลอดจนวิธีการและประสบการณ์สร้างสรรค์ของเขา สิบสี่ การประเมินสถานการณ์ หมายถึงการฝึกหาคำตอบ โดยคำนึงถึงคำถามว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นและจะส่งผลอย่างไร ตัวอย่างเช่น ถ้าโลกร้อนขึ้นจะปฏิกิริยาเรือนกระจกจะก่อผลเสียต่อโลกอย่างไร สิบห้า พัฒนาทักษะการอ่านอย่างสร้างสรรค์ หมายถึงการฝึกแสดงความคิดภายหลังการอ่านหนังสือหรือบทความ สิบหก พัฒนาการฟังอย่างสร้างสรรค์ ตัวอย่างเช่น ให้ผู้เรียนฟังสุนทรพจนาเรื่องพระคุณของแม่จากเทปแล้วให้แสดงความคิดเห็น สิบเจ็ด พัฒนาการเขียนอย่างสร้างสรรค์ หมายถึงการฝึกให้ผู้เรียนแสดงความคิดเห็นความรู้สึกด้วยการเขียนบรรยาย ตัวอย่าง ถ้าฝนไม่ตกตลอดปี พื้นที่แห้งแล้ง ชาวไร่ชาวนาเดือดร้อน คุณเป็นผู้นำ คุณจะจัดการปัญหานี้อย่างไร สิบแปด ทักษะการใช้ภาพพรรณนา หมายถึงการฝึกให้ผู้เรียนแสดงความรู้สึกความคิดจากภาพในเชิงสร้างสรรค์ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ